ติดกันนะครับซ้ายมือที่ตู้กระจกน้ำตกก็จะมีนาคน้อยสีน้ำตาลนะครับเป็นนาคตัวเล็กนะครับ นาคออกมาเล่นน้ำมาวิ่งเล่นก็จะเห็นตัวเขานะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นนกกาบัวนะครับอยู่กันเป็นฝูงเลยนะครับกาบัวตัวใหญ่ปลายปีกเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้เป็นสถานีแรกครับสถานีหมีขวามือเราเป็นหมีหมานะครับสองตัวผัวเมียนุ่นเลยหมีหมาขออาหารกินอยู่นะครับ สามารถลงป้อนอาหารได้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับตัวยี่สิบบาทตรงกลางนะครับถ่ายรูปได้มีควายช่องที่สองตัวใหญ่พอไม่ลูกตัวใหญ่เลยมีควายเราชมวิวของเราจะหมุนเวียนเรื่อยๆขึ้นได้ทุกคันนะครับคันไหนเข้ามาขึ้นได้ทุกคันนะครับตามสถานีนะครับ
ยังไม่ลงหรอก
จนกว่าเราจะออกไปในรอบเดียวนะครับขึ้นได้ทุกคันตามสถานีนะครับเราชมสัตว์ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากไม่อยากเดินก็รอขึ้นตรงนี้ได้นะครับชมสัตว์แล้วนะครับจะมีรถหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวเราค่อยลง พี่นาพี่นาขยับไปฝั่งแม่ไปสักหน่อยนึงนะ เอามาได้ไหม มันเดียด <laughs> อ่ะขยับขยับไปฝั่งแม่ สวัสดีค่ะ
ต่อไปนะครับทางเข้าอาณาจักรนกนะครับ
อาณาจักรนก อาณาจักรนก
ก็จะมีนกหลายสายพันธุ์เลยในทางรถนะครับมองซ้ายมองขวาดูนะครับมีนกยูงนะครับขวามือตัวผู้ตัวเมียไก่ป่านะครับนกพิราบ
อาณาจักรนก ผ้า ผ้าลิงหน่อยเอาเบิ้ง
ซ้ายมือของเราส่วนมากเป็นนกแก้วนะครับนกแก้วมาคออกเหลืองมาคอปีกเขียวนะครับ
นี่
ชมไปเรื่อยๆนะครับหลายสายพันธุ์เลยนะครับ
เราไม่ต้องเดินครับเข้าบอลเข้าบอลยางแบบเข้าเมืองยาง เข้าเมืองยาง
มีนกหลายสายพันธุ์เลยนะครับก็จะมีไก่ดำญี่ปุ่นไก่ต๊อกไก่ป่านะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ
มันอยู่ตรงไหนล่ะโมเด มันอยู่ส่วนไหนล่ะ
ขวามือในน้ำนะครับก็จะเป็นห่านดำนะครับตัวสีดำปากแดงๆนะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับ
ก่อนนั้นเข้าไปเนี่ยเนาะขออันสวนสัตว์โคราชเนี่ย
เออ เดี๋ยวมาฝรั่งสามีเหรอ
ไก่ย่างสวนกวางนะครับอยู่ข้างนอกนะครับตัวเจ็ดสิบแปดสิบบาท
<laughs> โอ้
ออกจากอาณาจักรนกแล้วก็จะเข้าสู่อาณาจักรลิง
อาณาจักร อาจารย์อาณาจักรลิง
ซุ้มประตูทางเข้านะครับของสถานีลิงจักรนี่เอง ทางด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นลิงตัวตัวน้อยนะครับ อยู่ในกรงสีดำนะครับ ตัวนี้น้อย นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นมาได้หลังจากที่เราจอดสถานีลิงข้างล่างนั่นเองนะครับ
น้อย นั่นน่ะ นั่นไง นั่นน่ะตัวน้อยๆนั่น
ตรงจุดจอดสถานีลิงเราก็จะมีหนูยักษ์คาปิบาร่านะครับหนูใหญ่ของแอฟริกาใต้นะครับ หนูไม่มี
อ้วนลงไปดูคาปิบาร่า
นะครับหนูใหญ่
ฮะ
จะลงไปดูคาปิบาร่า
อันนี้เราจะให้ชมเฉพาะลิงตัวน้อยก่อนนะครับ
ไหน
ข้างหน้าเราเป็นอาณาจักรลิงใหญ่ยังไม่เปิดนะครับลิงใหญ่พวกอุรังอุตังแฟนซีนะครับ
เออไปดูคาปิบาร่า
นี้เป็นจุดจอดสถานีลิงจักจักนะครับ ขวามือเราก็จะเป็นหนูยักษ์คาปิบาร่านะครับ หนูใหญ่ของแอฟริกาใต้นะครับคาปิบาร่านะไม่ใช่กะปิปลาร้านะครับผม
นี่ไง
หนูใหญ่ไม่มีหางนะครับ ตัวใหญ่อย่างเดียว
หาไป
แล้วลงลง
หาไปลองอ่ะ
มีหางด้วยนะครับ
เออไปอยู่
นักท่องเที่ยวเดินชมแล้วลงแล้วก็เดินไปข้างหน้านู้นเลยนะครับ เป็นแรดนะครับ ติดกันไปเลยแรดสิงโตเสือจระเข้นะครับสถานีติดกันเลย
ไปดู
ลูกก็อยู่ติดจระเข้นั่นเองนะครับ
อ่านมาเร็วเฮ้ยมันเบีย ดูกะปิปลาร้า
นี่ว่าคาปิบาร่า
นี่เด้อ อ่านมาเร็วดูกะปิปลาร้า หนึ่งสองสาม
ไปเลยนะครับ
ไหน
ไม่เอาไม่ไม่เราก็ไม่เอา
ไหน นี่นี่มาดูดูกะปิ
นี่
มาดูกะปิปลาร้า กะปิปลาร้าตัวใหญ่มาก
เราไปวิ่งไล่กัน
ตัวเล็ก
เรียนไล่กันเหรอ
นี่ตัวเล็กนี่นี่น้องตัวเล็ก
อื ม
เรามันกัดมือ
ว่าไงคะพี่ปลี
ดูกะปิปลาร้า อุ้ยเอามือไปมันจะกัดมือ
สวนสัตว์เขาสวนกวาง พี่น้อง มาแวะก่อนก่อนสิไป หาหมอพาคนนั้นไปหาหมอครับ มาแวะเบิ่งก่อน เลยสิตกน้ำ ฮะ
นี่นี่ให้ตรงไหนจะเย็นด้วยนะ
ฮะ ฮะ
จะไปปีนจะไปปีน
อ่ะ พอยัง
ไป
ไปต่อ เดินเอาทีนี้ หมวกบ่เดี๋ยวมา เสื้อใด
ไปข้างใน ไอ้มันเป็นหลัง บิดเอาไปบิด เย่เย่เยอะไปนิดนึง หนึ่ง หนึ่งสองสาม ไอ้อย่าง
หนึ่งสองสาม โอเค วิดีโอนี่แหละตอนถ่ายภาพได้ยัง
มาเนี่ยมายืนตรงนี้เร็ว อาหารมา หนึ่งสอง อะไรเนี่ย อ้วนอ้วนถ่ายรูปให้หน่อย บ่มีกับอันถุงใส่กุญแจเอามาเอากุญแจมานี่มา มาหันหน้ามาแล้ว อันมา อันมา ยืน ยืน
อ่ะ
ไปละ
อันหนึ่งสองสาม โอเค
เออ
มาพี่น้อง บรรยากาศ พอดี แดด พูดนะแดดก็แห้ง แดดคักอยู่แต่ว่ามันเย็นอยู่ มันเย็นพี่น้องมันเย็น มีลมแน่ นี่ อันนี้แผนที่นะนี่พี่น้องแผนที่ นี่แผนที่นี่ แผนที่ อ่า อ่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับพี่น้อง ไปพอกันคลิปหน้าครับ ฝาก คลิปฝาก ช่อง ต้าวครูเทพแฟนเพจนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ